การนมัสการคืออะไร การนมัสการคือ การถวายชีวิตแด่พระเจ้า โดยการดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ เพื่อตอบสนองสิ่งที่พระเจ้าเป็น และพระคุณที่พระองค์มีต่อเรา เป้าหมายของการนมัสการคืออะไร เป้าหมายของการนมัสการคือ การถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงในพระเยซูคริสต์ คริสเตียนต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงอย่างไร คริสเตียนต้องนมัสการพระเจ้าผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งนำจิตวิญญาณของเราไปสู่ความจริงในองค์พระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์สั่งให้คริสเตียนนมัสการพระเจ้าในที่ประชุมคริสตจักรอย่างไร พระคัมภีร์สั่งให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยการร้องเพลงสรรเสริญ การรับฟังพระวจนะ การสั่งสอนเทศนา การอธิษฐาน การสารภาพบาป การสามัคคีธรรม การประกอบพิธีบัพติศมา และการฉลองพิธีมหาสนิท